ไปตัวไม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หาขุดจิหล่อมื้อนี้
คือแดดแท้วะ
ได้สิได้จักโตแล้ว
ขุดจิหล่อเมือป่นแลง แดดแดด โอ้ แดดแฮงอะลีอะลอ
เอาพลังงาน
เลาะโคกเลาะป่าหาขุดจิหล่อพี่น้อง เลาะห้วยเลาะฮ่อง เลาะไปเบิดว่าแต่ มีควายจิหล่อ นี่ควายหนึ่งเฮ้ย มันกำลังอ้น
เยอะ คือสิขดงอกงอนนี่ นี่ เลาะเลาะ
ซับผัดวะ
ตัวนี้ใหญ่นี่จิหล่อนี่ ลับเข้าไป
นี่มันกำลังอ้น เห็นอยู่บ่พี่น้อง
มันสิแม่นได้
แม่น น่ะ
มันก็โอ้จ้ะ มันอยู่ในนี้บ่
ฮูลุ่มหั่นเด้ คาฮากไม้อีก
เนาะ ตัวแม่ตัวนี้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ฮูนี่เด้ซะ เสียงไก่ป่าบ่ โตบักใหญ่ ถึงอีกแล้ว
เจอแต่ตัวแม่นี่ไข่ได้พี่น้อง
นี่พี่น้อง ควายจิหล่อ คือตื้นแท้
โย่ ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องตัวนี้
โตบักใหญ่ มันออกปีกเลย นี่เฮ้ย ควายนี่
นี่เด้อ
มันหากอยู่ในเหง้าไม้ โย่ คันสิขุดได้ โหออกมานอกจบดีพี่น้อง
เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ตัวใหญ่ๆกินเราออกปีกอะ
ตัวผู้ นี่ควายนี่ เฮ้ยนี่ พี่น้องเห็นอยู่บ่ เด่นพี่น้อง ทูน่า ทูน่าก็มานำ ได้หลายโตเลยได้นี่สิพ่อป่นอยู่ดอกคะแนน นี่เอ้ยควายนะ เอานะบ่ได้ขุดพี่น้องเอ้ยมีแต่สามีเป็นคนขุด
ขุดตัวอยู่ป่า
เฮาเป็นตากล้อง สามีเฮาน่ะเสือแขนยาวก็บ่ใส่ยุงก็หลายหลาย จะหักไหมบ่ ยุงก็หลายแท้ๆเด้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ยุงก็หลายหลาย
โอ้
ทูน่าก็วนวน ผู้เจ้านั่งใส่นั่งหัน
พัดนี้มัน ไปสองหวยพูดได้
ผู้ควายน่ะอยู่ในผู้
ในนี่
อยู่ในกอไผ่ขุดบ่ได้พี่น้อง นี่เด้อันนี้ควายนี่เฮ้ยขุดบ่ได้บ่ ควายจิโร่อึดพี่น้องเอ้ยทางเขาไปขุดแถว ข้างก้อนหน่อไม้มีแต่น้ำหน่อไม้ มันแห้งมันแล้งเลยควายจิโร่ก็อึด ตัวใหญ่เยอะ ตัวนี้น้อยพี่น้อง
ตัวแม่มัน
ตัวแม่มันน่ะตัวบ่ใหญ่ พี่น้อง แม่น้องดำนะมาหาหน่อไม้
ขุดมาทำอะไรนะ
ขุดเลาะมาในนี่แหละ บ่ได้ดำหน้าแต่ยังมาหาหน่อไม้นะ
ดำ
เสียสละ
ควายจิหล่ออึดพี่น้องเอ้ย เลาะสองโคกสามโคกก็บ่เห็นควายหนึ่ง ตัวแม่จบเจือ
มันหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
พอป่นแลงนั่นแหละพี่น้อง เอ้า หมากไม้ ไข่แต่ดินอ่อนพี่น้อง ขุดตามชายห้วย เรียบร้อย
โอ้ แม่น ตัวแม่อีกแล้ว
ทูน่า เลิกพี่น้องเอ้ยตัวนี้
ไว้แท้ ตัวผู้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้
ค่ำแล้วยังแดดอยู่ งูน่ะก็แม่นบ่
ต่ออีกพี่น้องเอ้ยนี่
สองฮู สองควายเฮียงกัน ตัวผัวกับตัวเมีย
นี่เมียสอง
ตัวเมียบัดสองบ่ ย่างจนเมื่อยจังเห็นควายหนึ่ง โพดโพบ่อึด บาดหางใหม่บักใหญ่ก็สิซับบ่เฮ้ย ซับเสยพี่น้อง ขาดเรียบร้อย
ไม่ใช่ฮูจิหล่อ
ซับหางไม้ออกเพิ่นฮู้จิหล่อเสีย เอ้า ขุดฮูใดได้ฮูนั่นพี่น้อง อ้าว คือสั่งว่าแท้ ขุดฮูใดก็ต้องได้ฮูนั่นแล้ววะ อยู่ในตะพังห้วยโลดพี่น้อง เจินลงโลด แห่งเทิงไว้ ย่านแต่ฮูมันลงลุ่ม ซับออกในตี้ต้นไม้
โอ้โธ่
อยู่ในตะพังห้วยเพิ่นเลิกบ่
โอ้โธ่
น้ำห้วยพี่น้อง น้ำห้วยหม่องที่อันน้องชายหลาเฮาอยู่ก้าขามมาแล้วนี่นะ ยังบ่เถิงว่าซั่น
มาอีกแล้ว เบิ่งทุนะเบิ่ง
เถิงเลย ตัวบักใหญ่
ขุดตะพังห้วยนี่ขุดยากเด้อ
คิดว่ามันสิเถิงไว บ่แม่นเนาะ พุ้นน้ำห้วยพี่น้อง มีแต่ฮากไม้ โอ้ย ลมเย็นสบาย ถึงแล้ว ตัวแม่อย่างดี
แม่บ่ใหญ่ดอก เป็นตัวแม่นะ นี่นะคู่หนึ่ง
นี่พี่น้อง ควายนี่
โอ้ เฮ็ดทุนอะ
ฮากไม้หลายพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในแคมห้วยแคมฮ่องเลย ต้นไม้หลายเลย มีแต่ฮากไม้ ส่องนำพี่น้อง ส่องเบิ่งว่ามันเลิกปานใด เลิกเติบอยู่ หากไคแต่ว่าดินอ่อน เลาะแถวนี้แหละป้า เลาะออกมาแล้วพี่น้อง กว่าจิเลาะอึด เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องสุขุสุขคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีพี่น้อง ได้ประมาณ 40-50 โตนแหละพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว